แน่นอนนะครับ เห็นป้ายหลายคนก็จะรู้แล้วว่าวันนี้คนเหงาพามางาน Rip Curl Surf Skate นะครับผม ซึ่งตอนแรกเราก็ต้องไปลงทะเบียนรับบัตรก่อน เดี๋ยวจะพามาชมบรรยากาศภายในกันครับ ว่ามีอะไรบ้างนี่ก็จะมีคนเล่นสเก็ตตลอดทางเลยครับ ตรงนี้เป็นโซนที่แข่งนะครับ มี ดี เจ Day เป็นพิธีกร แล้วก็โซนของเครื่องดื่มสิงห์นะครับ แล้วก็เวฟแลมครับตรงนี้
จ้า โสดครับ พระแบงแป๊บนึง คนจับเวลา คนนี้ไม่ธรรมดา ขึ้นมาแบบนี้
ตรงจุดนี้ไม่ใช่โชว์ของ surfskate นะครับ แต่เป็นการเฟ้นหาแชมป์ surfskate หญิงของประเทศไทยครั้งแรกครับ น้องสาวผมครับพระแพงก็กำลังวาดลวดลายแล้วก็วาดลีลาอยู่ มีผู้เข้าแข่งขันถึง ห้า คนนะครับ อย่างคนนี้ดูสิครับ เด็กคนนี้ชื่อว่าน้องเกลียวคลื่นนะครับ แค่ชื่อก็รู้แล้วว่าพริ้วขนาดไหน ดูลีลาก่อนเล่นซะผู้ใหญ่อย่างผมยังต้องอายเลย อันนี้ก็เป็นน้องปลายนะครับ มาจากสาย downhill skateboard ทางฝั่งชายครับ นี่ก็คือคนที่ได้แชมป์นะครับ ชื่อว่าคุณ บี เอ็ม นะครับผม กับเพื่อนของผมอีกคนนึงครับ นี่ก็คือคุณอารันนะครับ ที่รู้จักกันตอนที่ไปทะเลที่ไปเล่นเซิร์ฟด้วยกันครับ หลังจากการแข่งขันจบไปก็มีทีมของเซิร์ฟยังนะครับ แก๊งสวนรถไฟ แก๊งเด็กสเก็ตบอร์ด เด็กหลายๆคนมารวมถึงหัวทองโอบิด้วยนะครับ เขาก็จะเปิดให้เราได้เล่น อยากเล่นก็เล่นกันไปเลยเต็มที่ ตอนนี้มาประกาศงานกันครับ ตอนนี้เรามาดูสิ่งน่าสนใจในงานดีกว่าครับ บูธ Rip Curl ครับ ตรงนี้จะเป็นโซนของการช้อปปิ้งนะครับ แล้วก็จะมีแผ่นเซิร์ฟด้วยนะครับ สำหรับคนที่อยากจะไปเซิร์ฟที่ทะเลนะครับ ก็จะมีแผ่นมาให้จับจองกันในราคาพิเศษครับ
เปิดนะฮะงั้นเอาปิกาจูเลยปิกาจูตัวแรกครับ ออกมาแล้วใครชอบปิกาจูส่งเสียงดังๆ
จะพาไปเดินชมสเก็ตแต่เจอคนชั่วหนึ่งคนครับ
คุณมาทำอะไรครับ
ผมยังอยู่เลยครับ เอ้ยเมื่อกี้ผมเจอออฟ
อ๋อ เออดีจ้า
เมื่อกี้เจอออฟมาเจอปุ่นตรงนู้น
เจอแล้วเจอแล้ว
ต่อกันที่แผ่นกันต่อครับ Your Own Wave ครับ โยมาด้วย เพนนีขนบอร์ด cruiser สำหรับใช้เดินทางมาด้วยครับ Hamboard Swelltech No More Walk ก็มากันหมด แล้วก็นี่ครับลายนี้สวยดีเหมือนกันของ Golf ครับ เจอเพื่อนนะครับคุณอารักมาไม่เคยพลาดเลยสักงานครับเกี่ยวกีฬาเซิร์ฟต่างๆโซยางอลิสพิซซ่าตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่เรียกว่าเป็นของกินแล้วนะครับมีเบอร์เกอร์มีน้ำเลมอนนะครับผม ถุงเท้าก็มีนะครับเสื้อผ้าที่เกี่ยวกับการเซิร์ฟก็มีไม่ใช่จะมีแค่บอร์ดหรือว่าล้อหรืออุปกรณ์ต่างๆนะครับยี่ห้อนี้ก็จะเป็นอ่า Ruskov นะครับสเก็ตบอร์ดเขาบอกว่าเป็นสยามสเก็ตบอร์ดแต่ดูหน้าตาพี่เขาเหมือนคนรัสเซียมากกว่าเดี๋ยวมาดูในส่วนของปาร์ตี้กันครับ
อยากจะกอดจะกลืนทั้งกายจนนาทีสุดท้ายอย่าปล่อยฉันลงเลยใจมันยังจะร้อนชู อยากจะกอดจะจูบเธอผมยังคงเฝ้าฝัน อยู่ไหนอยู่ไหน
แอบบอกจะรู้กันไม่ต้องบอกไม่ได้แอบฉันหรอก คือวันนี้ฉันมาคนเดียวนะแอบมีแฟนมาเที่ยว ผับปิดแล้วยังไม่อยากกลับรอเธอชวนกลับแซ่บแซ่บ
หลายคนก็กำลังเริ่มออกอาการได้ที่นะครับ เต้นกันปาร์ตี้กันอย่างสนุกสนาน แล้วก็เมามันไม่เว้นแม้แต่แชมป์ของเรานะครับน้องสาวผม ทางด้านปาร์ตี้เนี่ยก็นอกจากจะมีดีเจแล้วยังมีก้านคอขับและไทเทเนียมด้วยครับ ตอนนี้ Wave Ramp ก็ว่างแล้วนะครับ หลายคนก็ลงมาทดลองเล่นแล้วก็วาดลีลาลวดลาย คนเหงาก็อยากวอนผู้ใหญ่ใจดีหลายๆคนนะครับ ที่อาจจะได้เข้ามาดูคลิปนี้ อยากให้มีพื้นที่ในการเล่น เอ่อ กีฬาประเภทบอร์ดให้มันเยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าห้างร้านตอนเนี้ยในกรุงเทพเนี่ยเยอะ อยากจะเพิ่มพื้นที่การออกกำลังกาย แล้วก็พื้นที่สีเขียวนะครับ อย่างสิ่งที่งาน Rip Curl จัดเนี่ยก็ถือว่าดี หลายคนที่อยากลองหรือว่ามีความสนใจในกีฬาประเภทบอร์ด ก็จะได้มาทดลองเล่นกันครับ แต่มันจะดีกว่าไหมถ้าจะมีพื้นที่ที่ให้เยาวชนได้ออกกำลังกายแบบจริงจังครับ
One time. Hold up, Rip Curl. I want to hear you make some noise. For the big five, here. Come on. D J Puma, put your hands up. Let me see you put them up all the way, Bangkok. Put them up. Three, two, one, three.
ตอนนี้หลายคนก็ปาร์ตี้กันอย่างเมามันนะครับ หวังว่าจะได้มิตรภาพดีๆกลับบ้านกันไป
Put them up. Go, go, go. Let's go. Hey, I want to choose and I'm quick. Put your hands up. Hey, uh, dance now.
I make money move.
Ladies.
งานนี้ก็เหมือนงานรวมญาตินะครับ ได้พบปะพี่น้องเพื่อนฝูงมากมาย
Let's go. Until the band's not hot. Hey.
แต่จุดพีคจริงๆมันอยู่ตรงนี้ครับ ตอนเพลง Blackpink
Under. One more song. Let's go. Hey. Yo, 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 Bangkok. We got one last song.
Hold up, wait a minute, do I see what I think
Let's go. Hey. Get low. Go. That pole. We're making it snow.
แน่นอนครับว่าทั้งปาร์ตี้และออกกำลังมาทั้งวัน ก็ต้องเหนื่อยและเพลียเป็นธรรมดา แต่ทำไมไม่นอนบนเตียงครับ มานอนในอ่าง ไม่เป็นไรครับ เรากลัวเพื่อนหนาวนะครับ ก็เลย อ่า ห่มผ้าห่มให้ต้องห่มสองชั้นนะครับ กันเขาเป็นหวัด ยังไงคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ อย่าลืมกด subscribe กด like แชร์ และทิ้งคอมเมนต์ไว้ คนเหงาอ่านทุกคอมเมนต์ ขอบคุณครับ